อย่าว่าแต่เลเกอร์เลยครับ นู่นมิลวอกกี้บัคก็หนักพอๆกันกับเลเกอร์นี่แหละครับ สามหนึ่ง คูณสวัสด์ครับผม แล้วก็ไม่มีทีท่าที่จะดีขึ้นด้วยครับมิลวอกกี้บัคน่าจะตาม แอล เอ เลเกอร์ไปติดๆครับ แต่อย่าเพิ่งพูดครับ ผมเนี่ยอย่าเพิ่งพูดครับ เพราะผมคิดว่ามันยังเหลืออีกเกมนึงอาจจะพลิกไปพลิกมาขึ้นไปได้นะครับผมลูกกลมๆ ซึ่งมิลวอกกี้บัคครับต้องเสียทางด้านของดาเมียนลีลาร์ดครับไปตั้งแต่นาทีที่แบบว่า ห้า เลยนะครับ เล่นไปเพียงแค่ครึ่ง quarter หนึ่งเท่านั้นเองนะครับดาเมียนลีลาร์ดมีอาการแบบว่าเจ็บที่ขานะครับผม ซึ่งอาการเนี้ยเจ็บเองด้วยซ้ำและกลัวว่าเอ็นของดาเมียนลีลาร์ดเนี่ยจะฉีกขาดด้วยซ้ำนะครับผม อาการเนี่ยน่าจะรุนแรงเอามากๆ เพราะว่าดาเมียนลีลาร์ดเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินออกจากสนามเองได้นะครับผมต้องมีสตาฟโค้ชเนี่ยมาช่วยพยุงหิ้วปีกออกไปเลยนะครับผมและก็ไม่สามารถที่จะกลับลงมาแข่งขันได้อีกผมเรียกได้ว่าสกอร์ตอนนี้สามต่อหนึ่งเกมแล้วถ้าชนะอีกหนึ่งเกม ทางด้านของ Indiana Pacers เนี่ยจะสามารถเข้าไปทางด้านของ NBA Playoff เลกที่สองได้แล้วครับผม ซึ่งเรียกได้ว่ามิลวอกกี้บัคมันสู้ไม่ได้จริงๆครับสำหรับอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยคือแบบหมูเลยอะหมูจริงๆอะสามแต้มก็มาจากเพียงแค่กรีนคนเดียวนะครับมิลวอกกี้บัควงในก็มาได้แค่ของยานิส อันเตโตคุมโปนะฮะคงจะไม่ฟื้นแล้วแหละมิลวอกกี้บัคครับแล้วก็ไม่แน่ครับเลเกอร์ก็ด้วยนะฮะก็ตามนั้นนะครับผมเอาใจช่วยอะแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมทางบ้านหน้าโปรไฟล์รับสบับเศษเท่ๆหนึ่งตัวในครอบครัวในกิจกรรมที่มากมายเลยครับผมสำหรับวันนี้กอบแป้น NBA ขอตัวลาไปก่อนนะครับ